ตอนนี้อยู่ที่ห้างสรรพสินค้าที่ขายพัสดุอุปกรณ์ตกแต่งบ้าน
มาเสือพาไปนะคะเสือพาไป
พี่เสืออยากจะซื้อจังเลยนะครับ แต่
สวยมากๆเลย
เห็นราคาแล้วก็ bye bye ไม่มีตังเลยจ้า แพงไปจ้า
แฟนไปไม่มีปัญญาซื้อ
อันนี้คือถูกสุดคือห้าเก้าเก้านะ แล้วก็หมดไปแล้ว <laughs> เหลือเจ็ดห้าเก้าทุกคน โอ้ย เอาตังค์ที่ไหนซื้อมันแพงไปนะ โอ้
ตามเอ็มเดอร์มาดูอะไร
โหแต่มันสวยเนาะ อ้าว อันนี้มันประตูนี่ อันนี้มันม่านประตูหรือม่านหน้าต่างเนี่ย ทำไมมันยาวจัง
เอ็มเดอร์
ไปไหนแล้ว
มาดูอะไร
หน้าต่างอะไรมันยาวจังเนี่ย คือมันเป็นประตูแล้วหน้าต่างอยู่ตรงไหนเนี่ย อันนี้หน้าต่างหรือประตู
ประตูค่ะ
เหรอแล้วหน้าต่างเป็นแบบไหนอ่ะ ทำไมเขาไม่โชว์หน้าต่าง เห็นแต่มีแต่โชว์ประตู
อันอันนี้อันนี้ประตู
มาหน้าต่างนี่ไงห้าร้อยยี่สิบเก้า
เอ็มออนไลน์นี้เพราะว่า
อ๋ออะไรนี้
มันใกล้เคียงกับลายประตูเอ็มมันคนละลายหน้าต่างกับประตูคนละลายนึกออกไหม
อ๋อ อืม สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ อันนี้เขาเรียกอะไรผู้เหรอ
ผู้ใช่ไปมัดหน้าต่าง
อุปกรณ์ตกแต่ง บ้าน
ค่ะ
และรางม่าน
อันนี้อันนี้มันเข้ากับสีฟ้าไหม
อุ้ยทำไมมันแพงจังอ่ะ ให้เราก็นึกลืมดูราคาทุกคนนึกว่าสามสิบเก้าบาทเก้าสิบเก้าอุ้ย แล้วเอาซื้อเชือกไปแล้วก็ไปนั่งถักหรือไม่ก็ ไปฉีกให้เป็นเส้นๆเองก็ได้มั้งเนี่ย
ไม่ได้
ได้
จะไปฉีกยังไงครับ ได้มันเป็นเส้น
มันต้องฉีกไปเรื่อยๆแหละเอามือฉีกๆให้เส้นเลือดเส้นเชือกมันเป็นเส้นๆมันก็สวยแล้ว
ได้มันเป็นเส้นมาแล้วค่ะ
นะ โอ้ แพงมากเลยอ่ะ
เท่าไหร่
กันลื่นสี่ร้อยกว่าบาท
อยู่ในห้องน้ำ
โอ้ พรมเช็ดเท้าสามเก้าเก้าเนี่ย ไม่มีแบบสามสิบเก้าตลาดนัดบ้างเลยเหรอเนี่ย
ตูแต่ไม่มีผ้าม่านหน้าต่างเพราะว่าผ้าม่านประตูอะซื้อแล้ว
มีผ้าม่านประตู
มันโทนสีฟ้าๆแบบโทนแบบเมื่อกี้แหละ
มีแล้วแต่มีผ้าม่านหน้าต่าง
เอาอย่างไรดีถ้ามันมีลายมันมีลายแบบนี้ เป็นหน้าต่าง ซึ่งเป็นตัวนี้ เขาเขาใส่คนละสีไหม
ได้คนละสีก็ไม่เป็นไรได้หมด
ได้หมด ไม่เป็นไรเลยหน้าต่างไม่
เฉพาะหน้าต่าง
อืม
หน้าต่างมันไม่เกี่ยวกันกับหน้าประตู
ไม่เป็นไร
อ่าแต่เอาโทนเดียวกัน
อืม
เพราะเรื่องของเรื่องเป็นยังไงรู้ไหม
ถ้า
อ่ามันหมด
สิ่งที่เราต้องการมันหมด
ใช่ สีที่เราต้องการน่ะไปซื้อก่อนหน้านี้เราเอาไปแต่ประตูไป
จะซื้อไปไว้ใช้ก่อน
ถามเขาไหมว่าจะมาอีกทีเมื่อไหร่
ไม่มา
ไม่มาแล้วอ๋อ
อ่าเป็นลายหลุยสีฟ้า
อ๋อ
ใช่ หรือเราจะเอาหน้าต่างสีอ่อนๆไหม แล้วประตูสีเข้ม
อืม
อ่าหน้าต่างเป็นสีขาวหรือสีอะไรไปเลย สีพื้น
ก็ได้อืม
เนอะ
แล้วมีไหมล่ะมันมีไหมล่ะ
อ่า อ๋อไม่ต้องเอาแบบโปร่งเอาแบบสีพื้นสีขาวอะไรแบบนี้
เอาแบบทึบ
อ่า สีพื้นพื้นอย่างนี้ก็ยังได้เลยเนาะ ใช่ไหม
อืม
ยายว่ายังไง
ก็โอเคนะมันสะอาดตาดีแต่มันจะเปื้อนง่ายแค่นั้นแหละ
มันเปื้อนง่าย
อ่ะ
ไม่สวยเลย
เรียบเกิน
มันหายากมากเลย
มันไม่มีลายเลย
มันไม่มีลายเลยเนาะ มันมันเรียบเกินมันไม่สวยเนาะ ใช่ไหมพี่เสือ
อืม
ใช่อืม
อ่าในฐานะที่พี่เสือเออ
ไม่ไม่ไม่มัน เรียกอะไรอ่ะมัน
เราเอาม่านผ้าสีเขียวไปเลยอะเอาทั้งเซตไปเลยไหม
อืม มันมันมืดไปนิดนึง
พี่พี่พี่เอาเอาแบบนี้หรือสีไหน อ่ะ เดี๋ยวดูไอ้ที่เขากางแล้วมีไหม
เออตัวอย่างอะ
อืม อันนี้อันนี้สีเขียวก็จะเป็นแบบนี้เนาะ
ใช่
อ่าเขียว แล้วแล้วลายนี้ที่กางแล้วมีไหม
เออโอเคอยู่นะโอเคสีเทาเทา
อันนั้นนั่นหน้าต่าง เออ
มันไม่เปื้อนง่าย
กับอันนี้สีเขียว
มันก็ทึบดี
สวยอันนี้สวย
เอออันนี้สวยอยู่ซักง่าย
อืม เอ่อ
ได้อยู่
มันทึบดี
โทษนะคะแล้วแล้วอันนี้ล่ะ อะไรนะ
อ๋อมันไม่ครบมันไม่ครบ
อ๋อไม่ครบเหรอ
อันนี้ก็โอเคแล้วสบายตาดี
เดี๋ยวนะ กับสีเนี้ย
อันนี้สวยกว่า
นี่สวยกว่าเหรอ
อืม
มันมันดอกไปไหม
ก็มันมันไม่ได้ดอกใหญ่ เป็นดอกเล็ก
เหรอ
อืม
เอ่อหลายใจอีกแล้วแล้วกำลังจะดูว่า
สีเทาลายดอกลายดอกไม้นะคะ
แล้วแล้วอันนี้มีครบไหม
อันนี้ก็สวยนะ
อันนี้มีครบไหม
อันนี้เป็นลายใบไม้นี่
อืม อ่าอันนี้มีครบไหม
อันนี้เป็นลายใบบอน
ก็คือหน้าต่างจะใช้สามประตูนี้จะใช้ สอง
เออนี่มองเห็นชัด
อันนี้ครบเหรอเออเออขอขอกลางอันนึงหน่อย
โอเคได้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 
เออ
อันนี้
ลืมเห็น
เออ
สวยไม่ต้องกลาง
ว่าเป็นลายใบไม้
เพราะว่าเอ็มไม่ค่อยชอบลายลายเรื่องของเรื่อง
เอ็มบอกว่าอันนี้มันดอกเยอะไปใช่ไหม
อ่ะเป็นก็เอากลาง
อันนี้ดอกเยอะไปหน่อย
ใช่ ใช่มันดอกมันมันจะดูไม่เรียบร้อยไง
อ๋อมันถี่ไปหน่อย
นี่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 อันนี้สวยเอออันนี้สวยอันนี้สวยเฮ้ยมันนี้สวย
มันถี่ไปหน่อย อ่า เป็นยังไงอันไหนเสือกันชอบอันไหน
อันนั้นสวยกว่า
ฮะ
อันนี้สวยกว่า
โอเค
นี่เสือก่อนนะ
อืม
มันเป็นลายใบบอน
เพราะว่าอันนี้มันเป็นดอกขาวขาวฟ้าฟ้าเพ้อเพ้อแล้วแต่ชอบนะเพราะอันนี้มันก็มีฟ้ามีเทามีอะไรแต่นี่มันก็ขาวไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอออันนี้อันนี้มันลายใหม่นะอันนี้เป็นแบบอย่างนี้เรียบ
อ๋ออันนี้คือลายใหม่เหรอ
อันนี้สวยกว่า
ๆเอออันไหนอันไหนแพงกว่าตัวเอง อันนี้
อันนี้
อันนี้เท่าไหร่ฮะ
แพงกว่า
เพราะว่ามันสลู
หน้าต่างเท่าไหร่
เอออันนี้ก็สวยว่ะ
อันนี้สวยกว่า
นะ
หกเก้าเก้า อันนี้ห้าเก้าเก้า
ห้าเก้าร้อยหนึ่ง
แล้วแล้วประตูล่ะ
ประตูก็สูงขึ้นร้อยหนึ่ง
อ๋อเหรอ
บวกร้อยหนึ่งเป็นราคาประตูร้อยหนึ่ง
เออเพราะมันมาใหม่ไง
อืมเอาอันนี้แหละสวยแล้วนี่ เพราะว่าอันนี้มันยังไงไม่รู้อันนี้มันยังมีสีฟ้าขาวสีฟ้า
อันนี้แหละ
อันนี้อันนี้แพงใช่ไหมเนี่ย อันนี้อันนี้ก็ไม่ครบ จริงๆเราชอบ
แต่อันนั้นมีประตูด้วยใช่ไหมคะ
เอออันนี้แหละเอ็ม
เออมันนี่แหละมันมีประตูด้วย เข้าเซ็ตเลย
อันนี้คือเฉพาะ เฉพาะผ้าม่านไม่รวมไม่รวมขาไม่รวมราวไม่อ๋อ โอ้คนเราเนาะกว่าจะปลูกบ้านเสร็จหลังหนึ่งนี่ก็ ค่าของจุกจิกเยอะมากเลยเนาะ
สวยงามมาก
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าอ้าว
ประตูต้องใส่สอง
ประตูสองชิ้น
อ๋อ
ประตูสองชิ้นถ้าไม่ไม่ใส่ชิ้นเดียวมันไม่เป็นรอน โอ้ยทำไมร้อน
ไปพี่เสือ
ก็ได้เครื่องสีเข้มค่ะ
เข้ากันมากเลยเนาะ
อืม
นี่เข้ากันมากเลย
ผ้าม่าน
เพราะว่ามันเทา เทา
เป็นสีฟ้าอมเทา
นี่ค่ะ
อืม
จริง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 